สวัสดีค่ะ ถัดจากนี้จะเป็นวิดีโอแนะนำวิธีการใช้งานของเครื่อง Space Air F O นะคะ หรือว่าเครื่องฆ่าเชื้อโรคแบบพกพาค่ะ รูปแบบนะคะของกล่องก็จะเห็นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะก็คือจะเป็นกล่องนะคะที่ซีลแรปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีการรับประกันมาในหลายๆภาคส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการการันตีคุณคุณภาพ ซี อี นะคะ จะเป็นการรับประกันลักษณะคล้ายๆกับมอกในประเทศไทยนี่แหละค่ะ แต่ว่าจะเป็นรูปแบบของสากลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญเลยก็คือจะเป็น อาร์ โอ เอช เอส นะคะ ตัวนี้จะเป็นการการันตีรับประกันค่ะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยมีความปลอดภัยแล้วก็จะไม่มีสารประกอบที่มีความอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตหรือว่าต่อมนุษย์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการรับประกันอีกหลายๆอย่างตรงนี้นะคะ ก็แน่ใจได้ว่าเครื่องตัวนี้เมื่อเราใช้งานอยู่เนี่ยก็จะมีความปลอดภัย แล้วก็สามารถที่จะช่วยปกป้องเราจากภัยอันตรายในเรื่องของอากาศได้เป็นอย่างดีนะคะ ดังนั้น ก่อนที่เราจะมารู้วิธีการใช้เครื่องนะคะ ท่านจะสังเกตได้ว่าที่หน้ากล่องค่ะจะมี คิว อาร์ code ลักษณะนี้อยู่นะคะ คิว อาร์ code นี้ค่ะจะเป็นการสแกน คิว อาร์ code สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าร่วมโครงการพิเศษของโครงการร้อยล้านดวงใจต้านภัยวิกฤตอากาศนะคะ ดังนั้นค่ะก่อนที่เราจะแกะตัวเครื่องนะคะ แนะนำให้ทุกท่านได้มีโอกาสในการสแกน คิว อาร์ code นี้ก่อนนะคะ วิธีการสแกน คิว อาร์ code ค่ะ ก็สามารถที่จะเปิดโทรศัพท์ของตนเองนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้นะคะ แล้วก็กดเลือกตรง คิว อาร์ code นี้ค่ะ เมื่อขึ้นหน้าจอ คิว อาร์ code นี้นะคะ ให้เราสแกนตัว คิว อาร์ code นี้เข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อสแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะขึ้นลิงก์ให้เราลงทะเบียนค่ะ ก็ให้ท่านกรอกเอกสารลงทะเบียนตามหน้าจอนี้เลยนะคะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด Submit ส่งไปนะคะ ทีนี้เมื่อเราส่งเอกสารข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราก็จะมาดูว่าภายในกล่องนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานของตัวเครื่อง Space Air F O มีวิธีการใช้งานยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะคะ เมื่อแกะตัวเครื่องออกมานะคะ ภายในกล่องค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์อย่างแรกเลย ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานของตัวเครื่อง Space Air F O นี้นะคะ รวมถึงสเปคต่างๆนะคะ แล้วก็รูปแบบ ข้อบ่งชี้ต่างๆนะคะ ถัดจากนั้นค่ะก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ ซึ่งตัวเครื่องค่ะ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบสีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ก็คือจะเป็นสีกรมท่าตุอย่างนี้นะคะ ค่ะ และอย่างที่สามก็คือจะเป็นตัวสายชาร์จนะคะ เป็น ยู เอส บี ชาร์จค่ะ สามารถที่จะต่อเชื่อมกับอุปกรณ์หัวชาร์จปกติเลยไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเสียบชาร์จได้กับทั้ง power bank แล้วก็ไฟบ้านเลยนะคะ ถัดมาอย่างที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นสายคล้องคอนะคะ ที่จะติดตั้งไว้ร่วมกับตัวเครื่องนะคะ ในช่วงเวลาการใช้งานจริงค่ะ ถัดจากนี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการประกอบนะคะ เพื่อที่จะใช้งานจริงค่ะ ก็ให้เราเริ่มต้นโดยการที่เราเอาตัวสายคล้องตัวนี้นะคะ ท่านจะเห็นว่ามีเชือกเส้นเล็กๆตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าหันหลังไปนะคะ จะเห็นรูที่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ สายคล้องรูตรงนี้นะคะ ก็ให้เรา เอาสายเชือกอันนี้นะคะ สอดเข้าไปที่ช่องนี้เลยค่ะ เมื่อสอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ อาจจะแกะตัวนี้มาให้ง่ายต่อการ ใส่อุปกรณ์สอดคล้องเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ สามารถที่จะปรับ ตามขนาดนะคะ หลังจากนี้ก็สามารถที่จะใช้ในการคล้องคอได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับขนาดตาม ขนาดที่เราต้องการได้นะคะ ถัดไปค่ะจะเป็นรูปแบบของการใช้งานนะคะ วิธีการใช้งานค่ะ ก็แค่ เลื่อนสวิตช์นะคะ ไปที่ปุ่ม on นะคะ นี่ค่ะ การใช้งานนะคะ ที่จะดูว่ามันใช้งานได้ตามปกติก็คือ จะมีไฟสีเขียวๆขึ้นมาบริเวณตัวสายฟ้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งตัวเครื่องนี้ค่ะ มีคุณสมบัติพิเศษของเขาคือว่าการชาร์จเต็มครั้งหนึ่งค่ะ เขาสามารถที่จะใช้งานได้ระยะยาวถึง สามถึงห้า วันเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นสำหรับคนไหนที่ชาร์จเต็มแล้วเนี่ยก็สามารถใช้ต่อเนื่องระยะยาวได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดไม่แน่ใจก็สามารถชาร์จเพิ่มเติมได้ตลอดทุกวันนะคะ ตามที่ท่านต้องการได้เลยนะคะ ทีนี้ถัดมาจะให้ดูว่าเวลาที่เราชาร์จไฟนะคะ จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นแบบไหนเพื่อที่เราจะได้รู้วิธีการชาร์จด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเห็นได้ว่าจะเป็นช่องเสียบของ Micro ยู เอส บี นะคะ วิธีการชาร์จเราก็แค่ใช้ตัวสายที่ให้มากับอุปกรณ์นี้นะคะ ก็เสียบฝั่งหนึ่งค่ะ เสียบเข้ากับ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เราก็จะเสียบเข้ากับไฟบ้านนะคะ โดยที่เราจะมีหัวปลั๊กนี้สามารถใช้กับปลั๊กของตัวโทรศัพท์มือถือหรือว่าหัวต่อเพิ่มเติมที่เราซื้อได้ตามท้องตลาดเลยนะคะ เราก็เสียบชาร์จเข้าไปค่ะ ช่วงเวลาของการเสียบชาร์จเนี่ย สิ่งที่เราจะดูสัญลักษณ์ได้ก็คือว่าจะมีไฟสีแดงนะคะ ขึ้นตรงบริเวณรูปฐานนะคะ เราก็ชาร์จทิ้งไว้ได้เลยค่ะ การชาร์จนะคะ ถ้าเกิดว่าเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไฟสีแดงที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ก็จะดับลงไปนะคะ นั่นก็แสดงว่าการชาร์จนั้นเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้ได้ตามปกติเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ก็จะให้ทุกท่านได้ทราบถึงการดูแลรักษาตัวเครื่องนี้ว่าสามารถทำอย่างไรได้บ้างค่ะ อุปกรณ์ค่ะ ก็มีเพียงอยู่สองอย่างเท่านั้นนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือจะเป็นตัวแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อย่างที่สองค่ะ ก็จะเป็นตัว cotton bud นะคะ วิธีการในการดูแลรักษาเครื่องนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเครื่องนี้ไม่มีอะไหล่ใดๆที่เราจะต้องเปลี่ยนนะคะ สามารถใช้ไป ได้ยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นรูปแบบเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในระยะยาวได้นะคะ แต่ก็จะมีการดูแลเบื้องต้นนะคะ ที่เราจะแนะนำให้กับผู้ที่ใช้งานเนี่ยดูแลโดยที่จะยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องได้นะคะ นั่นก็คือว่าที่ตัวเครื่องนี้ค่ะจะสังเกตได้ว่าบริเวณหน้าปัดของเขาหรือว่าข้างบนของเขาเนี่ยจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีทั้งหมดอยู่เป็นช่องๆมีทั้งหมดอยู่สี่ช่องนะคะ ช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องของตัวไอออนที่จะปล่อยออกมาจากตัวเครื่อง ดังนั้นหากมีสิ่งใดที่ไปตกอยู่ภายในนี้นะคะ หรือว่ามีพวกเศษอาหารหรือแม้กระทั่งในแต่ละวันนะคะ ที่มีเศษฝุ่นบางอย่างตกลงไปเนี่ยเราก็จะต้องทำความสะอาด ซึ่งระยะเวลาการทำความสะอาดนะคะก็อาจจะทำความสะอาดสักประมาณ สองอาทิตย์ครั้งหรือว่าเดือนละครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่ปริมาณความสกปรกที่เกิดขึ้นนะคะ วิธีการทำความสะอาดค่ะ ก็เพียงแค่เรานำเอา cotton bud เนี่ยแหละค่ะ จุ่มไปในแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เช็ดตามบริเวณช่องด้านในได้เลยค่ะแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงระหว่างเช็ดทำความสะอาดเนี่ยเราอาจจะเริ่มจากบริเวณด้านนอก ก็คือจะเป็นตัวช่องสี่ช่องนี้ก่อนนะคะ เช็ดทำความสะอาดเวลาที่มีฝุ่นหรือว่ามีสิ่งอะไรไปเกาะนะคะ สิ่งปนเปื้อนต่างๆไปเกาะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เช็ดด้านในนะคะ โดยวิธีการเช็ดด้านในเนี่ยขอให้ท่านระมัดระวังเนื่องจากว่าด้านในนะคะจะมีเป็นเหมือนแผงวงจรนะคะ แล้วก็จะมีเข็มที่เป็นเข็มไอออนด้วยนะคะ ซึ่งตัวเข็มไอออนเนี่ยหากมันเบี้ยวหรือว่ามันหักชำรุดเนี่ยก็จะมีผลต่อการใช้งานเครื่องต่อไปนะคะ ดังนั้นเวลาเช็ดเราจะต้องค่อนข้างที่จะให้ความระมัดระวังนะคะ แล้วก็เมื่อเช็ดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะ ให้แอลกอฮอล์ทั้งอย่างระเหยไปเรียบร้อยก่อนถึงกลับมาใช้ตามปกติอีกรอบหนึ่งนะคะเพียงเท่านี้เองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการดูแลรักษาเครื่องนะคะ ถ้าเกิดอยากดูแลรักษาเครื่องภายนอกก็สามารถที่จะใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดรอบนอกของตัวเครื่องได้ตามปกติได้เลยค่ะ